ไม่ละหมาดวันศุกร์ถูกจำคุกนะครับ จุด รัฐตรังกานูของมาเลเซียแพน PAS ได้บังคับใช้กฎหมายชารีอะห์ที่เข้มงวดขึ้นตามการแก้ไขพระราชบัญญัติความผิดทางอาญาชารีอะห์ ตักซีอะห์ คศศาลา 2016 โดยตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคม 2568 ชายมุสลิมที่ไม่เข้าร่วมละหมาดวันศุกร์โดยไม่มีเหตุผลอันสมควรจะถูกลงโทษปรับสูงสุด 3,000 ริงกิต ประมาณ 24,000 บาท จำคุกสูงสุด 2 ปีหรือทั้งจำทั้งปรับ ก่อนดราม่ากฎหมายนี้บังคับเฉพาะมุสลิมนะครับ มูฮัมหมัดคาลิน อับดุลฮาดีสมาชิกสภานิติบัญญัติด้านข้อมูล การเผยแพร่ศาสนาและการส่งเสริมชารีอะห์ระบุว่าการลงโทษจะเป็นมาตรการสุดท้าย หากผู้ละเลยยังคงเพิกเฉยต่อการเตือนจากมัสยิด ซึ่งจะมีการติดป้ายเตือนในบริเวณมัสยิดเพื่อสร้างความตระหนัก ก่อนหน้านี้การลงโทษจะเกิดขึ้นเฉพาะผู้ที่ขาดละหมาดวันศุกร์ติดต่อกัน 3 ครั้ง โดยมีโทษจำคุกสูงสุด 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 1,000 ริงกิต การบังคับใช้จะอาศัยรายงานจากประชาชนและการลาดตระเวนโดยกรมศาสนาอิสลามเตรังกานู JHEAT ร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นการแก้ไขกฎหมายนี้จุดชนวนให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนโซเชียลมีเดีย โดยทนายความอย่างอาซีราอาซิสโพสต์บนเอ็กว่า นี่คือการบังคับในอิสลามหรือสะท้อนว่าชายในตรังกานูไม่ค่อยละหมาดวันศุกร์ การรณรงค์สร้างความตระหนักน่าจะเพียงพอ การเปลี่ยนแปลงนี้สะท้อนถึงความพยายามของ PAS ในการบังคับใช้กฎหมายอิสลามที่เข้มงวดขึ้นใน 4 รัฐที่พรรคควบคุม ซึ่งอาจสร้างความตึงเครียดในระบบกฎหมายคู่ขนานของมาเลเซียที่มีทั้งกฎหมายชารีอะห์และกฎหมายแพ่ง วันที่ 19 สิงหาคม 2568 คัดข่าว หาดใหญ่ ดอกจันดอกจันที่มาดอกจันดอกจัน มาเลเมล เดอะสตาร์ เซาท์ไชน่ามอร์นิ่งโพสต์ เอ็กโพส